มีสองข่าวลือที่ปล่อยออกมาให้ปลิวว่อนอย่างคึกคัก หนึ่ง ข่าวซุปเปอร์ดีลเพื่อดึงพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมรัฐบาล อีกหนึ่งข่าวการยุบสภาในห้วงเวลาอันใกล้ ทั้งทั้งที่ข่าวซุปเปอร์ดีลได้รับการปฏิเสธอย่างทันทีทันควันจากพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นการแถลงการของนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ในฐานะหัวหน้าพรรคและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันจากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ แต่การปล่อยข่าวลือให้หลุดออกมาผ่านสื่อในเครือข่ายพลังประชารัฐ ก็ยังดำเนินต่อไปไม่เคยเหน็ดหน่าย ยิ่งข่าวการยุบสภาในระยะเวลาอันใกล้ ยิ่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อ จะมีการยุบสภาได้อย่างไร ในเมื่อเสียงของรัฐบาลมีมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ขณะที่เสียงของฝ่ายค้านมีเพียง สองร้อยสิบสอง เสียง ขณะที่แทบไม่มีพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคใดต้องการถอนตัวออก การปล่อยข่าวลือเรื่องซุปเปอร์ดีล การปล่อยข่าวลือเรื่องยุบสภา จึงมากด้วยเงื่อนปม เด่นชัดอย่างยิ่งว่ากระบวนการปล่อยข่าวลือ ให้หลุดออกมาในสองกระแสใหญ่ทางการเมืองนี้ มิได้ออกจากฝ่ายค้าน ตรงกันข้ามล้วนเป็นปฏิบัติการ ไอ โอ จากซีกของรัฐบาล เห็นได้จากประตูหรือช่องทางในปฏิบัติการ ไอ โอ ล้วนมาจากสื่อในเครือข่ายพลังประชารัฐ เป้าหมายใหญ่ต้องการกดกำราบฝ่ายเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นภายในพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เป้าหมายรองเพื่อก่อความหวาดระแวงกันเองภายในพรรคร่วมฝ่ายค้าน ข่าวซุปเปอร์ดีลเป็นเช่นนี้ ข่าวยุบสภาก็เป็นเช่นนี้ ถามว่าภายใต้การปล่อยข่าวลือให้หลุดออกมาอย่างเป็นระบบเช่นนี้ แล้วสภาพความเป็นจริงภายในรัฐบาล ภายในพรรคพลังประชารัฐ และระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเป็นอย่างไร คำตอบต้องเริ่มต้นจากผลึกในทางความคิดของซุนวูที่ว่าการศึกล้วนมิน่ายในเล่ห์กล ขอให้ศึกษากระบวนการเปลี่ยนม้าท่ามกลางวิกฤตให้จงดี ไม่ว่าเป็นม้าในพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นม้าในพรรครวมพลังประชาชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นภาวะปั่นป่วนที่ดำรงอยู่ภายในพรรคประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะประเด็นการชูภาพพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณขึ้นสูงเด่นในทางการเมือง